สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้คุณครูมิ่งนะคะจะมาแนะนำผู้ปกครองนะคะ เกี่ยวกับวิธีการดูแลเด็กๆ ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 นี้นะคะ ซึ่งนอกจากที่ผู้ปกครองจะต้องดูแลใส่ใจในเรื่องของสุขอนามัยของเด็กๆ แล้ว การดูแลสภาพจิตใจของเด็กๆ ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ที่จะช่วยให้ผู้ปกครองและเด็กๆ ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกันนะคะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าหากผู้ปกครองปล่อยลูกไว้เล่นตามลำพัง หรือปล่อยลูกไว้อยู่กับมือถือนานๆ เด็กอาจจะขาดการกระตุ้นพัฒนาการ และเกิดผลเสียกับเด็กได้ในระยะยาว ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่และองค์กรยูนิเซฟได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการดูแลเด็กๆ ในช่วงสถานการณ์เช่นนี้ ทางองค์กรยูนิเซฟจึงสนับสนุนกล่องมหัศจรรย์ให้กับเด็กๆ ไว้ให้ผู้ปกครองนำไปใช้เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมพัฒนาการเด็กที่บ้าน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ซึ่งในกล่องจะมีอะไรบ้างนั้น และมีวิธีการใช้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ของเล่นชนิดนี้นะคะ ชื่อว่าลูกบอล ลูกบอลเนี่ยอาจจะดูเป็นของเล่นธรรมดานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีประโยชน์และสามารถนำมาใช้เล่นได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าเด็กๆเนี่ยจะอายุ 2 ถึง 3 ปี หรือว่า 4 ถึง 5 ปีนะคะ เด็กๆเนี่ยสามารถใช้ลูกบอลมาเล่นในกิจกรรม หรือว่าเกมต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่นำลูกบอลเนี่ยกลิ้งไปหาเด็กนะคะ แล้วให้เด็กเนี่ยส่งคืนมานะคะ หรือจะเป็นการถามสีนะคะ ถามสีให้เด็กเนี่ยได้รู้จักชื่อสี หรือว่าจะเป็นการนับลูกบอลนะคะ ก็ถือว่าเป็นการนับจำนวนตัวเลขได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญหรือว่าจะเป็นการออกกำลังกายที่ใช้ลูกบอลได้ก็คืออย่างเช่นนำทัพพีหรือว่าช้อนนะคะ ตักลูกบอลนะคะ แล้วก็ให้เด็กเนี่ยทรงตัวนะคะ มีการใช้กล้ามเนื้อมือในการตักลูกบอลนะคะ แล้วก็ย้ายเอาไปวางในภาชนะที่เตรียมไว้อีกที่หนึ่งก็ได้ค่ะ เราสามารถเล่นกับเด็กๆได้หลายเกมเลยนะคะ ขอเพียงว่าแค่ผู้ปกครองเนี่ยมีเวลาได้เล่นกับเด็กๆนะคะ เป็นการเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กให้กับลูกของเราด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำของเล่นตัวต่อรูปทรงสำหรับของเล่นตัวต่อรูปทรง นั้นมีประโยชน์มากสำหรับเด็กอายุ 3-5 ปี เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องสี รูปทรง และการนับจำนวน ซึ่งผู้ปกครองสามารถร่วมสอนและเล่นพร้อมกับเด็กๆได้เลยนะคะ วิธีการเล่น 1. ให้เด็กๆนำรูปทรงต่างๆ มาเรียงกันไว้ ตามสีหรือว่ารูปทรงก็ได้นะคะ 2. ผู้ปกครองชี้ ให้ลูกดูและพูดชื่อรูปทรงและสี เช่น รูปทรงสามเหลี่ยมสีฟ้า 3. ให้เด็กๆนำรูปทรง แต่ละแบบมาวางไว้ในบล็อก ตามตัวอย่าง หรือให้เด็กๆเรียงรูปทรงต่างๆได้ตามจินตนาการนะคะ
ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของการวาดรูปและระบายสีนะคะ การวาดรูปและระบายสีนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเนาะว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ที่จะช่วยให้น้องๆนะคะ ได้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์สติปัญญานะคะ ได้แสดงความคิดเห็นของตัวเอง ในขณะเดียวกันนะคะ ก็เป็นการฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือ พวกมือพวกนิ้วนะคะ ค่ะ เล่มนี้นะคะจะเป็น เล่มสมุดวาดรูประบายสีนะคะ แล้วก็มีสีนะคะสำหรับให้น้องๆได้ฝึกระบายสีนะคะ แต่หากว่าผู้ปกครองคนไหนนะคะ เห็นน้องๆใช้มือด้านซ้ายในการวาดรูปหรือว่าระบายสีนะคะ ก็ไม่ต้องไปบังคับหรือว่าไปกดดันนะคะ ก็ให้น้องๆใช้มือข้างซ้ายตามความถนัดเลยนะคะ เพราะว่าเด็กที่ ถนัด ข้างซ้ายนะคะ ก็สามารถเรียนรู้และก็ทำกิจกรรมไม่ต่างจากเด็กที่ถนัดด้านขวา
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำนะคะ อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ในกล่องมหัศจรรย์นะคะ คือหนังสือนิทานนั่นเองนะคะ การอ่านหนังสือนิทานเนี่ยช่วยให้เด็กๆเกิดจินตนาการนะคะ และส่งเสริมกระบวนการคิดนะคะ และทักษะทางด้านภาษาของเด็ก หากคุณพ่อคุณแม่อ่านหนังสือให้เด็กฟังทุกๆวัน เด็กๆก็จะเกิดคลังคำศัพท์ในสมองมากขึ้นนะคะ ในหนังสือนิทานหนึ่งเล่มเนี่ย การเรียนรู้ของเด็กสามารถเรียนรู้ทักษะทางภาษาได้ 5-8 คำ หรือมากกว่านั้นนะคะ ซึ่งการส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านหนังสือนิทานนะคะ นอกจากเด็กจะได้ทักษะทางด้านสติปัญญา การคิดแล้วนะคะ จินตนาการ เด็กๆยังได้เกิดความรักต่อคุณพ่อคุณแม่ และเกิดสายใยผูกพันกันด้วยนะคะ ขณะเล่านิทานเนี่ย คุณพ่อคุณแม่สามารถนำเด็กมานั่งตักนะคะ แล้วเปิดหนังสือนิทานไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กได้เรียนรู้ถึงการเปิดหนังสือไปทีละหน้า ภาษาที่ได้เรียนรู้ ผ่านรูปภาพและก็ตัวหนังสือตามวัยนะคะ เด็กๆก็จะมีความสุขในการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับความรักที่พ่อแม่ผู้ปกครองให้ด้วยนะคะ ในกล่องมหัศจรรย์ของเราคุณครูขอแนะนำหนังสือนิทานนะคะ เรายังรักกันทุกวันจ้า ภายหนังสือนิทานนะคะ ก็จะเล่าเกี่ยวกับ การห่างไกลกันในช่วงโควิด -19 นะคะ ซึ่งเราต้องเว้นระยะห่างซึ่งกันและกัน แต่การเว้นระยะห่างก็ยังมีการแสดงความรักต่อกันที่แสดงในรูปแบบอื่นได้ ให้ผ่านพ้นภัยวิกฤตในโควิดไปพร้อมๆกันนะคะ ต่อไปเป็นเล่มที่2นะคะ ที่จะแนะนำก็คือทุกมื้ออร่อยจัง ก็จะเล่าเกี่ยวกับอาหารที่เด็กๆควรจะได้รับประทานนะคะ ให้เรียนรู้ว่าแหล่งอาหารมาจากไหน และเด็กๆสามารถรับประทานให้เกิดประโยชน์กับร่างกายได้อย่างไรนะคะ และเล่มสุดท้ายนะคะ โอ้โห ฮิปโปตัวใหญ่จังค่ะ เขาก็จะเล่าว่าฮิปโปทานอะไรไปบ้าง และทำไมตัวใหญ่ ในสัดส่วนอาหารในแต่ละมื้อเด็กๆควรจะรับประทานอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นข้าว อาหาร ผักผลไม้ นม และก็น้ำนะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมไปส่งเสริมพัฒนาการเด็กๆ ผ่านหนังสือนิทานกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตัวต่อพลาสติกค่ะ ตัวต่อพลาสติกเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ ยิ่งในช่วง 2-3 ปีเนี่ยเด็กๆจะได้ฝึกใช้กล้ามเนื้อมือและนิ้วนะคะ ในการหยิบจับ ต่อและดึงออกนะคะ เมื่อเด็กๆโตมาอีกนิดหนึ่งเนี่ยเขาจะอยากต่อเป็นรูปร่างรูปทรงต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้เด็กๆเนี่ยรู้จักคิดวางแผนก่อนนะคะ ว่าต้องต่อชิ้นไหนก่อนชิ้นไหนหลัง และเด็กๆเนี่ยก็จะมีการฝึกการสังเกตและแยกแยะรูปทรงของชิ้นที่นำมาต่อได้นะคะ เด็กๆเนี่ยก็จะได้มีการฝึกแก้ปัญหา มีการลองผิดลองถูกนะคะ เพื่อให้ออกมาตามแบบที่ตัวเองตั้งใจไว้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเมื่อเด็กๆทำสำเร็จแล้วนะคะ ก็ยังเป็นการเสริมสร้างสมาธิอีกด้วยค่ะ
เด็กคะวันนี้คุณนกจะมี คลิปวิดีโอมาสอนให้เด็กๆเล่นนิ้วมือตามคุณนกนะคะเด็กทำตามคุณนกนะคะ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝน ไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา แมงมุมไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาววาววาว ง่ายไหมคะเด็กๆเรามาเล่นตามนิ้วมือกันนะคะเด็กลองทำตามคุณนกนะคะเริ่มเลยค่ะ
ดูจอแบบพอดี เมื่อเด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนนานๆ เด็กๆก็ใช้เวลาอยู่กับหน้าจอมากขึ้น การดูจอมากเกินไปก็อาจมีผลเสียต่อพัฒนาการของเด็กๆได้นะคะ มาดูกันว่าดูจออย่างไรให้พอดี 1. เด็กอายุ 2-5 ปี ไม่ควรดูจอเกินวันละ 1 ชั่วโมง 2. เด็กอายุต่ำกว่า 2 ปี ควรหลีกเลี่ยงในการใช้สื่อที่มีจอทุกชนิด 3. พ่อแม่ควรทำข้อตกลงกับลูกว่าจะดูได้ตอนไหนและทำตามข้อตกลงนั้นๆ 4. พ่อแม่ควรเช็คเนื้อหาว่าเหมาะสมสำหรับเด็กหรือไม่ 5. พ่อแม่ควรเช็คดูแสงจากจอไม่ควรจ้าเกินไป และตาของลูกควรอยู่ห่างจากหน้าจอในระยะที่เหมาะสม 6. ไม่ควรให้ลูกดูจอในเวลารับประทานอาหารนะคะ คลิปแบบไหนที่ให้เด็กๆดูได้ 1. รายการหรือคลิปที่มีเนื้อหาง่ายๆ 2. รายการหรือคลิปที่ช่วยให้เด็กพูดตาม ร้องเพลงและออกท่าทางตามได้นะคะ 3. ไม่มีเนื้อหาที่รุนแรงและไม่ใช้ภาษาหยาบคาย 4. ไม่มีภาพกราฟิกที่กระพริบและรวดเร็ว และรบกวนสายตาของเด็กๆนะคะ
การเลี้ยงลูกเชิงบวก การเลี้ยงลูกเชิงบวกนั้นเป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณสามารถต่อกับลูกคุณติด ไม่ว่าจะในสถานการณ์ใดก็ตาม การเลี้ยงลูกเชิงบวก จะเน้นที่ความรัก การให้กำลังใจ การชื่นชม เป็นการแสดงให้ลูกคุณเห็นว่า คุณห่วงใยเขามากแค่ไหน